มีการเผากันอยู่แบบ ตะลึงเลยครับตะลึงเลยว่า ใหญ่แล้วก็ความรุนแรงของมันนะฮะซึ่งเลยทำให้ ปทุมเลยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีฝุ่นพิษนะครับสูง ในติดอันดับของประเทศเลยไม่น่าภูมิใจเลยนะฮะไม่น่าภูมิใจเลยครับ
นะครับยังไงเดี๋ยวขอให้สสเป็กแนะนำงานของกลุ่มของสสเป็กก่อนนะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าจริงๆแล้วใกล้ตัวเรามากนะครับฝุ่นพิษนี่ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้นะครับรู้จักหมอกิจไทยไหมครับหมอกิจไทยนี่เป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับหมออายุน้อยไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะครับแต่ว่ากลายเป็นมะเร็งที่ปอดนะครับตอนนี้ก็คือต้องเสียใจด้วยนะครับหมอเสียชีวิตไปแล้วด้วยวัย ที่ไม่ควรจะเสียนะครับเพราะว่าเกิดจากฝุ่นควันตรงเนี้ยถึงบอกว่ามันใกล้ตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาฟังกันว่าสสเป็กจะมีแนวทางยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอให้สสเป็กแนะนำตัวและแนะนำกิจกรรมของกลุ่มของ ก้าวกรีนกันนะครับ
ครับ งั้นต้องขอแนะนำตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับและก็แนะนำทีมด้วย ผมชื่อพูนศักดิ์ จันทร์จำปีนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของ สิ่งแวดล้อม เรามีปีกสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกับปีกแรงงาน หรือว่าอีกหลายๆปีกปีกการศึกษาปีกสาธารณสุขนะครับซึ่งแต่ละปีกเนี่ยผมต้องเรียนว่าแต่ละคนนะฮะที่เข้ามาทำงานที่ตรงนี้นะครับก็จะต้องมีวาระหรือ agenda ของแต่ละคนว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศในด้านใด นะครับผมก็แน่นอนว่าผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศในด้านสิ่งแวดล้อมเพราะผมทนเห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับประชาชนไทยเราเนี่ยครับหมักหมมมาประมาณ 30-40 ปีตั้งแต่ผมเกิดจนกระทั่งผม แก่ <laughs> คำนี้ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะฮะณจนปัจจุบันนี้นะครับก็เกือบ 30-40 ปีแล้วนะครับผมยกตัวอย่างขยะพวกเราเห็นใช่ไหมเราเห็นกองขยะ เช่นที่สมุทรปราการ เราก็ยังเห็นกองขยะเท่าเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้น พวกนี้มันกำลังจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อ พวกเรานะครับ ซึ่งผมอยู่ในรุ่นที่ผ่านพวกนี้มาหมดแล้วเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันมีปัญหา เรามีโรงงาน ที่ปล่อยสารพิษปล่อยมลพิษออกมา สู่ลำรางสาธารณะและสุดท้ายชาวบ้านก็ไปจับปลาในนั้นมากิน เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยปลาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเข้ามาสู่ระบบห่วงโซ่อาหารแล้วนะเข้ามาสู่ตลาดที่จะขายให้กับพี่น้องแล้วนะ
ถ้าเรากินปลาตรงนั้นเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
พวกนี้นะครับถ้าเป็นโรงงานหลอมโลหะพวกนี้อย่างที่ผมเคยอภิปรายไปเนี่ยมันจะมี โลหะหนัก ซึ่งโลหะหนักเนี่ย มันจะไปสะสมนะครับอยู่ในอวัยวะภายในโดยเฉพาะบริเวณที่อย่างเช่นพวกตับนะครับซึ่งเป็นตัวที่จะดับกรองมลพิษเมื่อสะสมปริมาณมากๆเข้านะครับมันก็จะเกิด ปัญหาเพราะร่างกายจริงๆเราขับได้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่มันขับไม่ออก สุดท้ายนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นมะเร็ง
ว่าแล้ว
ว่าแล้วใช่ไหมฮะ
สุดท้ายคือมะเร็ง
ประเทศไทยเนี่ย อัตราการเกิดมะเร็งนี่เราไม่ใช่น้อยเลยนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆสิ่งแวดล้อมเราอาจจะมองว่ามันไกลตัวนะครับแต่ปัจจุบันยังไม่ไกลแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราเป็นไงฮะเจออากาศธรรมดาเราก็สูดดมกันไปเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ตอนนี้อย่างที่สสไม้พูดเมื่อสักครู่เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
อืมครับ อืม
คนที่ออกกำลังกายอย่างเช่นคุณหมอ
ใช่ใช่ ถึงจะออกกำลังกายทุกวันนะครับแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ด้วยแต่เป็นมะเร็งปอด
ใช่ใช่
นะครับ
นั่นแหละฮะเขาก็จะ มีความเสี่ยงซึ่งตอนนี้พวกเราทุกคนนะครับเรามีความเสี่ยงกันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราเห็น น้ำดินนะฮะพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับนั่นก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงจะต้องมีกลุ่มสิ่งแวดล้อมขึ้นที่พรรคก้าวไกลนะครับซึ่งกลุ่มสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่รวมสส ที่มีความสนใจทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ16-17 คนแล้ว นะครับซึ่งแต่ละคนก็จะสนใจในแต่ละด้านซึ่งเราเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริงๆสสคนอื่นก็สนใจนะ
ซึ่ง เอาเลย
แต่เขามีประเด็นอื่นเยอะแยะให้ทำ
ใช่ ใช่ใช่ คือสิ่งแวดล้อมนี่จริงๆผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นสสเขตเนี่ยจะเจอนะฮะอย่างคุณไม้ก็เจอนะ
เจอครับสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอก
ผมก็ยังไปกับคุณไม้หลายที่และหลายเคสด้วยเหมือนกัน
ใช่เราไปถึงนครนายกกันเลยตอนคราวที่แล้วนะครับนครนายกที่เรื่องของ
โอ้ใช่ ใช่ ฟาร์มหมู
ฟาร์มหมู
ใครจะรู้นะว่าฟาร์มหมูเนี่ยที่เรากินกันอยู่ทุกๆวันนะครับอ้าวขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับฝั่งนครนายกนะครับปรบมือให้เรานะครับ
ซึ่งใครจะรู้นะครับว่าหมูที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าเราไม่จัดการให้ดี
เราไปดูแลถึงตรงนั้น
มันก็เกิดผลกระทบมานะครับมีตอนนั้นเราไปเจอน้ำเสียใช่ไหมครับที่ไหลออกมา
ใช่ใช่น้ำเสียปล่อยจากฟาร์มหมูนะครับ
แล้วก็มีกลิ่น
ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้นะครับมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาเรื่อยๆจริงๆเราก็เข้าใจนะครับว่าสสเขตแต่ละที่เนี่ยก็จะมีปัญหาตรงนี้คือปัญหาด้านสาธารณูปโภคนะครับน้ำประปาถนนอะไรพวกนี้จริงๆมันควรต้องเพิ่ม
อ่า ครับ
ด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งมันก็คือ ขยะ น้ำเสียใช่ไหมฮะที่เราเจอกัน
โอเค ใช่ เราเข้าเรื่องของเราดีกว่าปทุมธานีนะครับ
ปทุมธานีมีอะไร
ลำลูกกาเราเอาลำลูกกาก่อนที่ได้รับร้องเรียนมานะครับปล่อยน้ำเสียลงคลองหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเก่าหรือหมู่บ้านใหม่นะครับยังไม่บำบัดน้ำเสียแต่ก็ปล่อยทิ้งลงคลองแล้ว
โอ้โห
ทำยังไงดีครับ
ปัญหานี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า เราละเลยเรื่องนี้นะครับน่าจะประมาณ10 ปี เดิมเนี่ยถ้าหากเรามอง ย้อนกลับไปนะครับประมาณ20 ปีที่แล้วเนี่ย เราก็จะมีตัวกฎหมาย ที่อ้างอิงมาตามพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งตั้งมาตั้งแต่ปี 35 ก็ประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อืม
แล้วมันก็จะมีการออกกฎหมายมาให้หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ต้องดำเนินการบำบัดน้ำเสียของแต่ละหมู่บ้านเอง นะครับซึ่งตอนนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องน้ำเสียมาก่อนและตอนนี้ เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วมันลดลงเพราะว่ากฎหมายตัวนี้แหละฮะไกลๆให้ว่าแต่ละหมู่บ้านต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย
แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นนะ
แต่ตอนนี้
<laughs>
มันกลับขึ้นมาฮะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
พอผ่านไป10 ปีอ่ะแล้วผมว่าเริ่มแรกเลยแหละเริ่มมีการโอน ส่วน
ความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบให้กับเขาเรียกอะไรนะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านหรือเปล่าฮะใช่ไหม
อ่า อ๋อครับครับ
เริ่มมีการโอน ระบบสาธารณูปโภคต่างๆใช่นิติบุคคลกลับคืนไปให้เหมือนกับว่าให้แต่ละบ้านบริหารกันเอง
นิติบุคคลนิติบุคคล ครับ
นะครับก็มีการเก็บเงินค่าส่วนกลาง แต่อย่าลืมนะครับว่าเราส่วนใหญ่จะละเลยเรื่องของค่าใช้จ่ายในการ
บำบัด
บำบัด
อืมอืม
พวกนี้มันต้องเปิดไฟ
ครับ
ใช่ไหมฮะบางหมู่บ้านก็บอกเฮ้ย ค่าส่วนกลางสูง เราเปิดมันแค่ครึ่งวันก็พอ
อ๋อโอเค
เปิดครึ่งวัน แบคทีเรียที่มันช่วยในการกินสิ่งสกปรกอะครับอาหารมันไม่พอมันก็เหมือนเราอะฮะ
อืม
เรากินอาหารไม่พอเราก็ค่อยอดอยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดเราก็ตายแบคทีเรียพวกนี้มันก็ตายเหมือนกันนะครับ
คือการบำบัดทำไม่100%
ทำไม่ได้ 100%
เพราะฉะนั้นก็เลยมีน้ำเสียปล่อยลงคลองเต็มไปหมด
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ที่ จากข้อมูลนะครับที่ปทุมเนี่ยนะครับตอนนี้น้ำเน่านะครับไล่มาคลอง1คลอง2แล้วนะครับคลอง3กำลังจะตามมานะครับอันนั้นก็คือจะเห็นได้ว่า น้ำตรงเนี้ยมันเริ่มมีปัญหาแล้ว
ถ้าพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนเรื่องปัญหาน้ำเสียเนี่ยทำยังไงครับ
ซึ่ง ตอนนี้นะครับอันดับแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับว่าให้ท่านลองช่วยกลับไปดูระบบของ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านของท่านก่อนนะครับว่าตอนนี้หมู่บ้านท่านน่ะมี ระบบในการจัดการน้ำเสียหรือไม่ ถ้ามีแล้วดำเนินการหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ที่ผมลงพื้นที่ไปกับสสชลธิชามาผมก็จะเจอว่าหลายๆหมู่บ้าน ระบบพังไปหมดแล้วครับ
อืม
บางทีเราเข้าฝังไว้ใต้ดิน นะฮะก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไรทำอะไรตรงไหนยังไงก็คือปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นไปเรื่อย
อันนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆพื้นที่เลย
ๆปัญหาใหญ่ของประเทศเลยครับผมว่า
แก้ไขยากด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่ปทุมนะครับสสนนท์ก็มาคุยกับนนทบุรีนะครับ
อืม
มันก็มาคุยกับผมเรื่องนี้แหละว่า
และอาจารย์เป๊กมีแนวทางแก้ยังไงบ้างครับลอง
ตอนนี้นะครับผมคิดว่าต้องเป็นท้องถิ่นนะครับจะต้อง กลับเข้ามา ซึ่งตอนนี้นะครับเรา เอาเรื่องร้องเรียนนี้นะครับบรรจุเข้าไปใน คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว
โอเคเรื่องนี้เข้าไปแล้วนะครับในกรรมาธิการนะครับที่ดินและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราก็จะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสีย
ครับ เพราะเรา ใช่ เพราะเรากังวลมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปทุมนะครับมันลามไป
กัน ครับ หลายจังหวัดเลย
นนท์นครปฐมและหลายจังหวัดแล้วฮะตอนนี้
ครับ เพราะเดี๋ยวเรามีเรื่องจะพูดหลายเรื่องนะครับเราต้องกระชับนิดหนึ่งว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะ
เอาต่อ กระชับหน่อยหนึ่งได้ ครับ
แล้วเข้ากมธ.เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็
ใช่ใช่
ต้องรอนิดนึงแล้วก็จะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
ใช่ครับน่าจะประมาณเดือน เดือน กุมภานะครับก็จะมีการ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาสรุปข้อมูลว่าปัญหาของท่านน่ะคืออะไรทำไมก็ถึงไม่ไปดำเนินการอันดับแรกคือท้องถิ่น
ครับ
นะครับกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคงจะต้องไปเริ่มเช็คกันดูว่า ท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นะครับเขา ดูเรื่องระบบในการจัดการน้ำเสียของแต่ละหมู่บ้านอย่างไรบ้างซึ่งก็ต้องเดินเข้าไป
ครับ
นะครับเดินจริงๆเป็นหน้าที่เขาอะฮะ
โอเค ก็แล้ว เรื่องต่อไปดีไหม
ได้เลยครับ
เรื่องของการเผาที่นานะครับ
อ๋อมาเรื่องฝุ่นนี่ใช่ไหมฝุ่นพิษ
อันนี้คือหมู่บ้านผมเลยนะครับร้องเรียนมาเยอะมากหมู่บ้านผมก็อยู่ที่บ้านฟ้าปิยลมนะครับพอถัดไปด้านหลังจะเป็นที่นา แล้วประชาชนก็จะมีการเผา
สสไม้อยู่บ้านฟ้าปิยรงค์
ใช่
อ๋อ
มีการเผาที่นากัน แบบทุกปีปีละ2 หนด้วยนะครับทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นดำนะฮะหิมะดำทั้งกลิ่นทั้งอันตรายนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับอีกหลายพื้นที่ในทั้งลำลูกกาธัญบุรีหนองเสือเผากันเต็มไปหมดคืออันนี้เราอยากให้เกษตรกรอยู่ร่วมกับชุมชนได้แต่ว่าจะต้องมีแนวทางการแก้ไขยังไงครับ
จริงๆต้องเรียนว่า ผมมองข้ามปัญหาที่ปทุมธานีไปเนื่องมาจากว่ามองว่านี่คือเป็นพื้นที่ที่เป็นชุมชนเมือง ไปแล้วนะครับ ทางเรานะครับร่วมกับทางคณะก้าวหน้าของคุณธนาธรเนี่ย
ครับ
ได้ทำโครงการเรื่องของ การลด ฝุ่นพิษนะครับที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นคือว่าเราเน้นไปที่ภาคเหนือเพราะเรามองกันว่าถ้าภาคเหนือนะครับมีกระบวนการในการเผาเยอะเผาข้าวโพดเผาพืชไร่เยอะครับ
ครับ
แต่พอหลังจากที่ผมเห็นสสไม้อภิปรายแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่า เราพลาดไปนิดนึงครับในพื้นที่ใกล้ๆเราตรงปลายจมูกเราเองที่ปทุมธานีมีพื้นที่ในการปลูกข้าวอยู่ 200,000 กว่าไร่
250,000 ไร่นะครับ
ใช่ครับ 250,000 ไร่เนี่ย
พื้นที่ 1 ใน 4ของปทุมธานีเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนะครับปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ ตัว 200,000 กว่าไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มากเลยนะครับแล้วถ้าหากเราเผาเนี่ยครับ ไม่เฉพาะแค่บริเวณรอบๆนะครับมันจะพัดกระจายเข้าไปในเขตโซนกรุงเทพได้ด้วย
ครับใช่
นะครับ ตอนนี้ที่ผมเจอมามีอยุธยาสุพรรณแล้วก็มาที่ปทุมรวมกันแล้วในหลายแสนไร่แล้วครับ
ครับครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับตัวมาตรการตอนนี้เราคงทำได้แค่มาตรการปลายทางปลายเหตุก็คือมาตรการในการที่จะ ลดการเผาให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งกระบวนการนี้นะครับก็คง ต้องอาศัยแรงของพวกเราประชาชนร่วมกันในการแจ้งเหตุให้กับทาง กลุ่ม ส่วนปกครองนะครับส่วนท้องถิ่นในการที่จะไปเร่งรัดเพื่อที่จะลดกระบวนการเผาถ้าท่านเจอท่านรีบแจ้งนะฮะอันนี้เป็นกระบวนการแก้ซึ่งผมจริงๆไม่ใช่กระบวนการที่ผมพอใจเท่าไหร่มันเป็นกระบวนการแก้ที่ปลายทางแต่กระบวนการแก้ที่ต้นทางนะครับเราคงมองไปที่ตัวอย่างของอ้อยนะฮะ
ครับ
มีเงินช่วยกรณีที่ท่านไม่เผานะครับตันละ250 บาท
ครับ
ฮะซึ่งมาตรการเศรษฐศาสตร์ต้องเอาเข้ามาใส่ อย่างเช่นฟางที่สสไม้ทำไอเดียออกมาเป็นที่นั่งให้พวกเรานี่นะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ถูกต้องเลยนะครับทำยังไงเราถึงจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ และสร้างมูลค่าให้กับมัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับมันเป็นเชื้อเพลิง ชีวภาพอย่างดีนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยการเผาเพื่อผลิตไฟฟ้าอะไรพวกนี้เป็นต้น ซึ่งพวกนี้ถ้าเราทำอย่างที่สสไม้มัดกันอยู่อย่างเงี้ยฮะส่งขายเป็นตันๆและ เพิ่มมูลค่าให้กับประชาชน ประชาชนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแทนที่จะเผาทิ้งนี่มันของที่มีมูลค่าดีกว่านะฮะเอามาใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ผมได้ร่วมกับทางทีมในงานวิจัยนะครับ เราเรียกว่าเป็นงาน upcycling ก็คือ นำพวกเศษวัตถุดิบการเกษตรพวกนี้นะครับ มาทำการผ่านกระบวนการ ทางวิศวกรรมนะครับ อัดและได้ผลผลิตก็คือเป็นพวกบอร์ดที่ใช้สำหรับทำเป็นกำแพง นะฮะและก็ ที่ใช้สำหรับเป็นสเก็ตนะฮะเราเห็นสเก็ตบอร์ดไหมฮะ นะฮะพวกนั้นนะสามารถทำได้นะครับด้วยกระบวนการนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้คิดว่า อีกประมาณไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มทำการทดลองจริงจังแล้ว และถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการซื้อนะครับ
อืม
ซึ่งกระบวนการนี้คิดว่าทางพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าจะเริ่มดำเนินการด้วยกัน
ดีครับเป็นไอเดียที่ดีเลยแต่ที่ผมได้ยินมาจากชาวนานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาต้องมาไถกลบนะครับถ้าเกิดเขาเผาเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาจะไม่ ต่ำมากนะครับถ้าต้องไถกลบเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาคือไร่ละประมาณ350ถึง500 บาท ตรงเนี้ยทาง
ถ้าอย่างนั้น
จะช่วยอะไรได้บ้างไหมครับถ้าภาครัฐ
เรา ครับเราก็จะต้องมาเพิ่มบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าหากไม่ทำนะครับ แล้วอย่างเช่นเอาฟางข้าวตัวนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยนะครับ รวบรวมและเอามาขายนะครับ และให้ราคาอย่างเช่นถ้าผมบอกว่าให้ราคา สูงกว่าที่350 บาท ที่เสียไปอาจจะเป็น700นะครับ800 ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ผมเชื่อว่ามันจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับทางเกษตรกรนะครับ คือเขามีรายได้อะครับแทนที่เขาจะต้องไปจ่ายเงินจ่ายเป็นค่าน้ำมันเพื่อทำกระบวนการไถกลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องใช้มาตรการเศรษฐศาสตร์เข้ามาจับครับ
โอเคเมื่ อสักครู่ผมพูดในมุมมองของเกษตรกรแล้วตอนนี้มาพูดในมุมมองของประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรบ้าง นะครับทำไมถึงไม่เอาตำรวจไปจับเขาครับที่เขาเผาเพราะมันผิดกฎหมาย
อันนี้ผมคิดว่า
ขอสองมุมมองเลย
เป็นเรื่องของความหย่อนยานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ อันนี้คือเรื่องของความจริงเลย เราก็ต้องยอมรับว่า จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องการเผาเลยไหมฮะผมว่ามันหลายๆเรื่อง
ครับใช่ ถ้า
เรื่องการจัดการขยะที่ทิ้งกันเละเทะอย่างนี้ก็เหมือนกัน
ที่ผมคุยนะทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นใจเกษตรกรนะครับ
ก็เลยไม่จับ
ใช่ก็เลยไม่จับ
ก็อ๋อ
คือมีทั้งสองมุมมองเพราะอย่างที่บอกนะครับเราอยากให้อยู่ร่วมกันได้ อยากให้เกษตรกรอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เผาแต่ว่าภาครัฐจะต้องมีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้พูดกันเรื่องนี้อภิปรายในสภาด้วยนะครับว่าให้ช่วยเหลือเกษตรกรกันด้วยนะครับจะได้งดการเผานะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ นี่แหละฮะเราต้องมีมาตรการช่วยเกษตรกรนะครับ
ก็ ครับ ก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องขยะครับผม
อ๋อ โอ้ใช่ขยะนี่ ที่ปทุมก็ไม่เบา <laughs> ที่นี่
ลำลูกกานี่อาจจะมีเทศบาลมาเก็บขยะให้แต่ที่ห่างไกลออกไปนิดนึงนะครับแถวอาจจะเป็นลำไทรหรือว่าแถว หนองเสือนะครับบางบ้านยังเผากันอยู่เลยเพราะว่าเทศอบต.ไม่ได้เข้าไปเก็บขยะให้
ครับ
ก็กลายเป็นปัญหาอีก
ใช่ใช่ ปัญหาของการจัดการขยะของเราอะครับมันมีเริ่มตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางอะฮะมันมีปัญหาทั้งหมดเลยไม่ใช่เพราะแค่ปทุมนะครับผมว่ามันทั่วประเทศนะครับ ทำไงเราถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะเรา ปัญหาเริ่มแรกที่ต้นทางก่อนต้นทางก็คือเราเนี่ยมีความสุขกับการทิ้งขยะเรายังไม่ได้เริ่มกระบวนการในการแยกขยะวันนี้ ทีมก้าวไกลนะครับก็มีมาออกบูธนะครับชวนทุกท่านนะครับไปลองหัดแยกขยะดูเพื่อลดขยะที่ต้นทางมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ ขยะต้นทางเนี่ยมันต้องลด และขยะกลางทางก็ต้องมีการจัดเก็บ ให้ครบถ้วนอย่างที่สสไม้บอกนะฮะ บางที่เนี่ยยังจัดเก็บไม่ครบเลยครับ การจัดเก็บไม่ครบก็ปล่อยเป็นภาระให้กับประชาชนทั่วไปอีกอยู่ดีซึ่งนี่คือกลางทางเราก็ต้องจัดเก็บให้ได้ 100% แต่บ้านเรานี่เกือบ100แล้วนะฮะ แล้วก็ถัดไปก็คือสุดท้ายก็คือที่ปลายทาง ปลายทางเนี่ย ที่ปทุมธานีเรามีหลุม ฝังกลบหรือว่ามีเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการขยะอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด7แห่งด้วยกันนะครับ7แห่ง แต่ ทั้ง7แห่งนะครับท่านสสไหม ไม่มีที่ใดทำถูกต้องเลยครับ ทั้ง7แห่งนี้ก่อมลพิษทั้งนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็น มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ250ไร่ก็เป็นระบบเทกองและปล่อยมลพิษออกข้างนอกทั้งกลิ่นทั้งน้ำใช้ขยะ แล้วถัดมาหรือแม้กระทั่งที่3ไร่จริงๆ3ไร่มันไม่ควรจะต้องมีเลยนะครับเป็นที่น้อยมากก็ใช้วิธีการขุดหลุมแล้วเอาขยะวางลงไปเลยพอมันเต็มขึ้นมาไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เผามันซะเลยซึ่งอันนี้มันคือการจัดการที่ปลายทางซึ่งผมคิดว่าไม่ควรที่จะต้องทำ ดังนั้นนะครับพรรคก้าวไกล เรามีวิธีในการจัดการตรงนี้ เริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เรายื่นพระราชบัญญัติการจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากรไปเรียบร้อยแล้ววันที่12ธันวา นะครับอันนี้ก็เข้าถึงมือสภาแล้วอันดับถัดมาก็คือว่า ถ้ากฎหมายตัวนี้นะครับ ได้รับการบรรจุเข้าสู่สภาและก็มีการ บังคับใช้เมื่อไหร่นะฮะ การจัดการที่ผมว่าตั้งแต่3ทางเนี่ยต้นทางกลางทางปลายทางเนี่ยมันจะถูกกำหนดหน้าที่ ให้แต่ละคนนี้รับผิดชอบว่าต้องทำอะไรจะระบุไว้เลยครับ1 2 3 4คุณต้องแยกขยะนะแยกอะไรบ้างเป็นขั้นต่ำนะครับอัตราการรีไซเคิลคุณต้องถูกกำหนดไว้ด้วยว่าคุณต้องกำหนด รีไซเคิลไม่ต่ำกว่า 25% นะครับ
สรุปง่ายๆคือว่าพรรคก้าวไกลเรามีแนวทางอยู่แล้ว
พรรคก้าวไกลเราทำมีหมดเลยครับ
เราทำ เราจะแก้ปัญหาเรื่องขยะ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องน้ำเสียเรื่องฝุ่นควัน
มีหมดทุกอย่างครับทั้ง3ส่วน ตั้งแต่อากาศใช่ไหมฮะก็คือฝุ่นพิษนะฮะมีตัวขยะนะครับตัวน้ำเสีย
ใช่
พวกนี้
ขณะนี้นะครับ
เรา
คุณสุพนัทมีนชัยนันท์นะครับก็เดินทางมาถึงกันที่ตลาด
มี ทั้งหมดเลยแต่จริงๆงานเรานะครับมันจะไม่ได้มีแค่ 3 ส่วนนี้เท่านั้นนะฮะ
เค
มีอีกเยอะเลย
มันอีกเยอะเลยครับอย่างเช่นตัวสวัสดิภาพสัตว์นะครับอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของเราด้วยในการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนสัตว์ต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็มี เป็นหนึ่งในงานของเรานะครับการกัดเซาะชายฝั่ง
ก็เดี๋ยวเราติดตามบนเวทีกันต่อนะครับ
สภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่อง
เสียงชัดหรือไม่
ครับ
โลกร้อน
นะครับ
โลกร้อน
นี่ก็เป็น อีกประเด็นหลัก
ฝุ่นพิษเยอะแยะไปหมดนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราทำกันอยู่นะครับก็
อันนี้คือถ้าเกิดเราว่าเราเป็นรัฐบาลได้นี่แบบง่ายเลยใช่ไหมพวกนี้
งานเยอะ แหมสสไหมแต่ว่าง่ายดีก็
<laughs> เราต้องเป็นรัฐบาลให้ได้นะคราวหน้า
คื
<laughs> อย่างน้อยเรามีแนวทาง
อ ใช่
นะครับ
คือผมคิดว่าแนวทางที่เรามีเราวางเป็น
ก็วันนี้คุณแบงค์มีนชัยนันท์นะครับ
ขั้นตอนไว้หมดแล้วครับ
ครับ
ซึ่งพวกนี้
หรือว่าคุณสุพนัทมีนชัยนันท์
เราหมักหมมกันมา 40 ปีนะครับ
ก็มีผู้ช่วยมาด้วยนั่นก็
ครับ
ผมเลยเชื่อเลยว่า 3 ปีก็ไม่ทัน 3ปียังแก้ไม่ได้นะฮะ
คือน้องของคุณแบงค์เองนะครับ ซึ่งก็มี
ครับ
มันต้องมี 2สมัยครับสสไหม
FC มี
โอ
ต้อง8
มวลชน
เคง
ปี
เราที่ให้การต้อนรับ
ั้นต้องเลือกก้าวไกล2สมัยนะครับได้ยินไหมครับทุกท่าน
ด้านหลังเรา
ก้าวไกล2สมัยนะครับ
ก้าวไกล 2 สมัยนะครับท่าน
พื้นที่นั้น
ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณสสเป๊กมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้ความรู้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็การจัดการของปัญหาขยะน้ำเสียแล้วก็เรื่องของฝุ่นพิษนะครับยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับ
กับสสเป๊กนะครับที่พูดคุยกันด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณผู้จัดนะครับสสไม้และก็สสปทุมทุกท่านนะครับแล้วก็แนะนำนะครับ ทางบูธเรานะครับอยู่ทางขวามือของท่านนะครับอย่าลืมไปแวะนะครับมีขนมมีอะไร